ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของ ปู่โคราช นะพี่น้องเด้อ ครับ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สองมิถุนายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเก้า ครับเลขล่างก็ออกสามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้องโชคหมานกันบ่น้อ แต่ว่าก็บ่ได้เข้าตัวเน้นได้พี่น้อง นี่ครับ วันจันทร์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ครับปูนไปเน้นที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ขับมาเก่านะพี่น้อง หนึ่งเก้าเข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ ปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้กับปู่ส่งไม้แล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สี่ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับ บนล่างวิ่งโลดพี่น้อง ครับสามกับสี่ สามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง ครับส่วนปูจับคู่ให้ได้พี่น้อง สามสอง สี่สอง ห้าสอง นะครับ สามสาม สี่สาม ห้าสามนะครับ สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่นะครับ ครับปูเน้นให้โอ้สามสี่สี่สามกลับกันนะพี่น้อง นะครับ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สามสี่ ห้าสี่ นี่คือติดสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเหลือสามสอง สามสาม ห้าสองห้าสามพี่น้องห้าสองห้าสามก็งามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สี่มิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง ครับสามสองสี่สองห้าสองสามสามสี่สามห้าสาม สามสี่สี่สี่ห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยปังปังอีกนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งก็นะพี่น้องเนาะปูมันส่งมาให้ นะครับลาวพัฒนาสี่มิยอหกแปด สามกับสี่เน้นที่สี่นะพี่น้อง ครับสี่สามสองสี่สองห้าสองสามสามสี่สามห้าสาม สามสี่สี่สี่ห้าสี่นะพี่น้องเนาะสูตรใหม่ ครับปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่ะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม